ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ขอรายงานตัวครับช่องคนรักเกษตร ขอ ครับนำเสนอให้พี่ให้น้อง แฟน YouTube แฟนคลับทุกท่านครับ ครับสวัสดี ตอนเช้าครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่น ขอฝากพี่น้อง ทุกกำลังแรงใจ ของช่องคนรักเกษตรครับสวนพิรมไพร ขอนำพาพี่น้อง เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ มีสาระดีๆมีประโยชน์ครับน้ำหมอน้ำสวนให้เกษตร ครับพี่น้องเพื่อนฝูงเฮ็ดเกษตรเฮ็ด ให้เป็นอาชีพ ที่ ดีครับให้เป็นอาชีพที่มั่นคง ฝาก พี่น้องทางโซเชียลทุกท่านทุกที่ทุกทาง เข้ามาเยี่ยมชม เป็น ผักหลับมุมมองเป็นการเฮ็ดการทำ นำผ้าเป็นประโยชน์หรือ เฮ็ดให้เฮามี อยู่มีกินครับ ขอให้ ทุกที่ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเขามารับชมครับสวนเกษตรผสมผสานครับหรือนี่ฟ้ากำฝนกระตกครับพี่น้องเพื่อนๆพ่อแม่น้องนุ่ง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ผู้ที่ บ่ได้ไปเหตุการณ์เหตุงานครับผู้เกษียณ ด้านข้าราชการแล้วก็เขามาเยี่ยมชม ครับภาพลับมุมมองเฮาเฮ็ด ล้วนแล้ว เฮ็ดให้ ดีไปทั้งหน้าครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นองค์ประกอบเป็นการเฮ็ดการทำของเฮา นำให้พี่ให้น้องครับพี่น้องเพื่อนฝูง เบิ่งเอาครับ การปลูกการฝัง เฮาก็เฮ็ดไป ครับทำที่ ประสบการณ์หรือการเฮ็ดการทำการ เรียนรู้ของภาคปฏิบัติครับ เกษตร ลูกพันธุ์ข้าวเหนียวครับ ลูกพันธุ์ข้าวเหนียวขนาดแท้เกษตรคนจนผู้ยิ่งใหญ่ขอฝากเนื้อฝากตัว ให้พี่กับพี่กับน้องกับเพื่อนๆผู้อยู่ไกลอยู่ไกล เปิดภาพลับมุมมอง เข้ามารับชม ให้กันครับซึ่งกันและกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม นำถ่ายทำนำเสนอ สีดีไปนาสีอยู่ได้ก็อยู่กับเพื่อน เพื่อนๆทุกท่านครับเฮาก็ ขอให้ทุกท่าน มาเข้ามา รับชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ช่องทางคนรักเกษตร ทุกท่านทุกที่ ขอ เบิ่งครับเฮากะที่ภาพพี่พาน้องเบิ่งอันนี้ฝรั่งกิมจูครับเฮาก็ปลูกไป อยู่โซนนี้ก็อยู่2 ปี2 ปีน้อยๆครับเศษๆส่วนคานี่เฮาก็สิปลูกเครื่องคาหน่อยคาใหญ่ ครับกล้วยก็สิมีกล้วยหอมทอง กล้วย หอมธรรมดาพื้นบ้านเฮาครับพี่น้องเฮาก็ปลูกไป ปลูกไปสำปีปะปุ้ยแหละครับพี่น้องเฮาก็เฮ็ดให้ เอาง่ายๆก็คือ อันใดที่สามารถที่ปลูกลงไปดำรงชีพเฮาได้ เฮาก็ปลูกได้ทุกอย่างครับพี่น้อง ทุกคน คนจน อยากให้คนที่ เฮ็ดให้หายจนครับเฮ็ดให้มีอยู่มีกินครับ คนเฮา การสร้างเนื้อสร้างตัวการดิ้นรน การต่อสู้ชีวิต บ่ใช่เรื่องแปลกครับพี่น้องเฮาจนเฮาต้องสู้ต้องทน ครับทุกบริบทของการเฮ็ดการทำภาคปฏิบัติ ลุกขึ้นมาเฮ็ดครับพี่น้องเพื่อนฝูง ผู้ใด ท่านใดที่จะเฮ็ด ก็อย่ามัวรีรอครับเริ่ม เฮ็ดเริ่มทำ ก็จะค่อยดีค่อยเป็นค่อยไปครับพี่น้อง ล้วนแล้วแต่เขาเหล่านี้ ก็ งามมืองามเว้นครับ ก็ บ่ต้องท้อครับบ่ต้องท้ออย่าท้อแท้เพราะว่าเฮาเฮ็ดแนวมื้อนี้เฮาต้อง มี มานะ ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวครับพี่น้องเฮาบ่ต้องไป หนักอกหนักใจครับการเฮ็ดการทำมันก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาก็ล้วนแล้วแต่เป็นหมากเป็นผลให้เฮา ครับ ครับมาปรับปรุงมอง เข้ามาเยี่ยมชมครับ ฝากพี่ฝากน้อง เบิ่งครับเบิ่ง เนื่องจากที่เฮาเฮ็ดมาเป็นเวลา2 ปี มันก็ ประสบความสำเร็จแล้วครับ ฝากเพื่อนๆทั้ง YouTube เข้ามาเยี่ยมชมเบิ่งการเฮ็ดการทำการเว้าการจาครับ ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเกษตร ช่องของเราเกษตรคนจนผู้ยิ่งใหญ่ครับคำว่ายิ่งใหญ่ บ่ยิ่งใหญ่อย่างหยังครับยิ่งใหญ่ย้อนหมายความว่าบ่อึดบ่อยาก ก็เลยเกิดเป็นเกษตรคนจนผู้ยิ่งใหญ่ครับแปลความหมายพี่น้องฟัง ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาสามารถได้เนรมิตขึ้นมาได้แล้ว ครับพี่น้องป้องไป มันก็ดีใจครับนะภาคภูมิใจความประสบความสำเร็จ ล้วนแล้วแต่สิเป็นมากเป็นผลครับเฮาก็ปลูก ทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถดำรงชีพเฮาอยู่ได้ไปหน้าครับมีขามีขายมีอยู่มีกิน ก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่า คนเฮา ครับสิ่งสำคัญก็อยู่กับปากกับท้องกับการดำรงชีพไปมือๆ แม่นบ่ครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่งครับหาเบิ่ง ครับรับมุมมองผมก็ปลูกซับแซมแจมลงไปอันใด มันตายมันวางมันห่างเฮาก็แซมไปครับ ให้เขาแน่นขึ้นมา เฮาก็ดูแลรักษาครับล้วนแล้ว เป็น ประโยชน์ทั้งนั้นครับนำพาให้พี่น้องเบิ่ง ก็สิได้ ผู้ใดท่านต้องใด ก็เฮ็ดได้ครับต้องการอยากเฮ็ดให้ ปลูกฝังให้เป็นรากฐานที่ยั่งยืนเฮาก็เฮ็ดไปครับพี่น้องทุกท่านเฮาก็เฮ็ดไปทำไป อย่ามัวรีรอครับ ปล่อยเวลา ผ่านพ้นไปจะได้โอกาสครับ ลงมือทำครับพี่น้องเพื่อนฝูงบ่จำเป็นต้องสีดินร่นไป หาเงินทางไกลทางไกลครับล้วนแล้วมีแต่เงินทางนั้นครับอยู่กับเฮาอยู่กับเฮาอยู่ไกล บ่ได้อยู่ไกลอิหยังมากมายเฮา หาอยู่ไกลครับเงินอยู่ไกลครับอยู่ไกลเฮาพี่น้องเฮาเฮ็ดไป ครับสุดท้ายนี้ บ่หลายใหญ่ห้างครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องเยี่ยมชม เป็นข้อคิด เป็นภาคปฏิบัติต่อไปขอให้ประสบความสำเร็จ ทุกคนทุกท่านครับครับสำหรับที่นี้เอาไว้สำหรับครับครับสวัสดีครับ